สวัสดีครับนักเรียนคุณครูผู้ปกครองและผู้ที่สนใจทุกทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เรามาในบทแปล unit ที่ 7 Reading ที่ 2 ของ New Weaving It Together เล่มที่ 1 A Life with Chimpanzees นะครับ เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ตัวใหญ่โตตัวเล็กๆนะครับ เป็นชีวิตที่ก็ไม่ได้มีการศึกษาอะไรมากมาย แต่เป็นชีวิตที่มีความฝัน ความทะเยอทะยานอยาก ความปรารถนาในสิ่งดีงาม ที่จะเข้าใจในเรื่องราวของชิมแปนซีนะครับ ความเข้าใจของเธอนำมาซึ่งความรักความคุ้มครองปลอดภัยให้กับสัตว์เหล่านั้นนะครับ เรารักสัตว์ สัตว์รักเรา เราก็อยู่ร่วมกันได้ เชิญติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เราก็มาเริ่มกันใน paragraph ที่ 1 นะครับ Jane Goodall was born in 1934 in London, England. Jane Goodall เกิดในปี 1934 ในเมืองกรุงลอนดอนนะครับ ประเทศอังกฤษ When she was a child, she loved to play with animals. เมื่อเธอยังเป็นเด็กอยู่นะครับ เธอก็ชอบเล่นกับสัตว์ She loved to read stories about Africa and wanted to go there one day. เธอชอบแล้วก็รักที่จะอ่านเรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับประเทศแอฟริกา แล้วก็ต้องการไปที่นั่นสักวันหนึ่ง ใน paragraph ที่ 2 In 1957, Goodall went on a trip to Kenya in Africa. ในปี 1957 Goodall ก็ได้ไปเดินทางท่องเที่ยวไปในเคนยาแอฟริกานะครับ ทวีปแอฟริกา There she met the anthropologist Dr. Louis Leakey นะครับ เธอก็พบกับ anthropologist anthropologist ก็คือผู้ศึกษาหรือนักศึกษาที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของมนุษย์ แล้วก็วัฒนธรรมของมนุษย์ที่เกี่ยวข้องกัน เธอก็ได้พบกับดร.หลุยส์นะครับ ซึ่งเป็น anthropologist นะครับ แล้วก็ดร.หลุยส์เลกี้เนี่ย want to study about chimpanzee because they are like humans in many ways นะครับ ดร.เลกี้เนี่ยนะครับก็ต้องการศึกษาเกี่ยวกับลิงชิมแปนซี เพราะว่ามันมีลักษณะคล้ายคลึงหรือเหมือนกับมนุษย์ในหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ ราวนะครับ Goodall was very excited. Goodall ตัว Goodall เองนั้นก็สนใจเรื่องแบบนี้มาก She had no college education or experience, but she was patient and had a strong desire to understand animals. เธอเนี่ยไม่ได้จบนะครับมหาวิทยาลัยจบการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย หรือมีประสบการณ์ แต่ว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่อดทนนะครับ แล้วก็มีความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะเข้าใจเกี่ยวกับสัตว์ So Leakey chose Goodall to study chimpanzees for him. Leakey ก็เลยเลือก Goodall นะครับ มาช่วยในการศึกษาเกี่ยวกับชิมแปนซีสำหรับเขา Goodall went back to England and made plans to return to Africa. Goodall ก็ได้กลับไปที่อังกฤษนะครับ แล้วก็วางแผนที่จะเตรียมตัวกลับมาที่แอฟริกาอีกครั้งหนึ่ง ใน paragraph ที่ 3 In July 1960, Goodall arrived at Gombe Stream Reserve in what is today Tanzania, Africa. ในปี 1960 เดือนกรกฎาคมนะครับ Goodall เนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงที่อ่างเก็บน้ำอะไรสักอย่างนะครับ Gombe Stream นะครับ ซึ่งทุกวันนี้มันก็คือประเทศแทนซาเนียนะครับ She didn't know anything about chimpanzee. เธอก็ไม่ได้รู้เรื่องราวของชิมแปนซีมากมาย In fact, most people didn't know much about chimpanzee at that time. ในความเป็นจริงแล้วในสมัยนั้นนะครับ คนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้รู้จักชิมแปนซีเช่นเดียวกัน Goodall spent months alone in the forest with the chimpanzees. นะครับ Goodall ก็ใช้เวลาหลายเดือนตามลำพังอยู่ในป่ากับชิมแปนซี It was not easy. มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ง่ายนะครับ Every day she walked through the forest and climbed mountains looking for chimpanzees นะครับ ทุกๆวันเธอก็ต้องเดินทางเข้าป่าไปนะครับ เพื่อแล้วก็ต้องปีนเขามองหาเจ้าชิมแปนซี When she found them, she sat for hours and watched them นะครับ เมื่อเธอเจอเจ้าชิมแปนซีแล้ว เธอก็เฝ้านั่งเฝ้า แล้วก็มองมันเป็นเวลาหลายชั่วโมง Soon she discovered things people didn't know. ในที่สุดเธอก็ค้นพบบางสิ่งบางอย่างที่คนเนี่ยส่วนใหญ่มักไม่รู้ Chimpanzees make tools and use them just like humans นะครับ สิ่งที่พบก็คือชิมแปนซีเนี่ยมันทำเครื่องมือเครื่องใช้ขึ้นมาเหมือนมนุษย์ Chimpanzees eat fruit and nuts, but they can also kill large animal and eat them. ชิมแปนซีเนี่ยก็ปกติก็จะทานผลไม้ ทานถั่ว ทานนัทลูกนัทเลยนะครับ แล้วก็มันก็สามารถฆ่าสัตว์ใหญ่ได้นะครับ They even kill each other. แม้แต่มันก็จะฆ่าพวกมันเองก็ได้นะครับ After 5 years, National Geographic made a film about Jane Goodall นะครับ หลังจากนั้น 5 ปี National Geographic เนี่ยนะครับ ก็ทำหนังเรื่องราวเกี่ยวกับเจนกูเดล There were also many articles about her and the chimpanzees in the National Geographic magazine นะครับ ก็มีหลายเรื่องหลายราวบทความนะครับ เกี่ยวกับเธอแล้วก็ชิมแปนซีนะครับ ในนิตยสารของ National Geographic. Soon she became famous นะครับ ในไม่ช้าเธอก็กลายเป็นคนที่มีชื่อเสียง ใน paragraph ที่ 4 นะครับ In 1962 Leakey arranged for Goodall to study at Cambridge University. ในปี 1962 ดร.หลุยส์ ลีกี้นะครับ ก็จัดการให้กูเดิลเนี่ยไปเรียนต่อที่มหาลัยเคมบริดจ์นะครับ In 1965 she received a doctoral degree นะครับ in study of animal. ในปี 1965 เธอก็ได้รับปริญญาเอกทางด้านเกี่ยวกับการศึกษาสัตว์ She returned to Tanzania and continued her work นะครับ เธอก็ได้กลับมาที่แทนซาเนีย แล้วก็ยังคงทำงานของเธอต่อไป In 1977 she started the Jane Goodall Institute to find out more about chimpanzees and the environment นะครับ ในปี 1977 เธอก็เริ่มตั้งสถาบัน ชื่อสถาบันเจนกูเดิลก็คือชื่อของเธอเองนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะค้นหาว่าเกี่ยวกับเรื่องราวของชิมแปนซีและก็สภาพแวดล้อมของมัน After 25 years in Africa, Goodall discovered that there were fewer and fewer chimpanzees นะครับ หลังจาก 25 ปีในแอฟริกา กูเดิลก็พบว่าชิมแปนซีมีจำนวนน้อยลง น้อยลง น้อยลงนะครับ She thought the best way to save them was to tell the world about them นะครับ เธอก็เลยคิดว่าหนทางที่จะช่วยปกป้องรักษาพวกชิมแปนซีพวกนี้นะครับ ก็คือต้องบอกโลกให้รู้จักเกี่ยวกับมัน She wrote books and articles นะครับ เธอก็เลยจัดการเขียนหนังสือ แล้วก็บทความต่างๆ In 1991, she started Roots and Shoots, a program for children around the world to help people, animal and environment นะครับ ในปี 1991 เธอก็เริ่มโปรแกรมซึ่งเรียกว่า Roots and Shoots นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ให้เด็กๆทั่วโลกเนี่ยช่วยเหลือคนช่วยเหลือสัตว์ แล้วก็ดูแลรักษาสภาพแวดล้อมนะครับ สิ่งแวดล้อม 11 years later, the United Nations named her Messenger of Peace นะครับ 11 ปีต่อมานะครับ องค์การสหประชาชาตินะครับ ก็ได้กล่าวขานขนานนามเธอว่าเป็นผู้นำสารแห่งเสรีภาพ แห่งสันติภาพมา Today she travels the world and talks about chimpanzee and how we can help animals, people and our earth นะครับ ทุกวันนี้เธอก็เดินทางทั่วโลกเพื่อที่จะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชิมแปนซี แล้วก็บอกถึงว่าเราสามารถที่จะช่วยสัตว์เลี้ยงสัตว์ต่างๆ คนนะครับ แล้วก็คนหรือมนุษย์นะครับ แล้วก็โลกของเราได้อย่างไรนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของเจนกูเดิลนะครับ ก็ขอได้รับความขอบคุณนะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอชุดถัดไปนะครับ สวัสดีครับ